เกิดอะไรขึ้น เถ้าแก่สั่งให้หนุ่มเบียร์มาเก็บงานคนเดียว เพราะว่า รถคันอื่นเขาเก็บไปหมดแล้วนะคะ เขาเฮ็ดคนละฝั่งแบ่งครึ่งกัน แต่ว่า แอบมาดูมันดูตูดมันสินะ หนุ่มเบียร์เองทำไมโหดแท้เบียร์เอ้ย โอ้เขาหอดเครื่องว่ะ หน้างานที่ ห้วยลำปะเทีย แต่ดูจากสภาพนี่น่าจะลงไปเก็บงานแล้วก็ติด เบิ่งจากขี้ตมมันนะพี่น้อง ขี้ตมอยู่น้ำโตมันนะ เถ้าแก่ให้อยู่คนเดียวเถ้าแก่ย้าย คันของป๋าตะวันกับป๋าจ้อไปหาหมอ เลยให้หนุ่มเบียร์เก็บงานที่เหลือผู้เดียว แต่เบิ่งสภาพมันนี่มันมันสิไปจังไหนนี่เอ้า มันเละตุ้มเปะเลย เบียร์เอ้ยเออ บ่ธรรมดาเด้อนี่ เบิ่งหน้ารถมัน คือกล้าลงวะ <laughs> หนุ่มเบียร์บอกเถ้าแก่สั่งลุยผมไม่กลัว ไป ไป ไปบ่ ไอ้สิลงอีกซะติเบียร์เอ้ย กว่าจะผ่านไปได้เบิ่งดากมัน <laughs> เบียร์เอ้ยเบียร์ ไป ไปให้สุด เละตุ้มเป๊ะ นี่ เหลืออยู่ตรงกอไผ่นี่ ลุยต่อ หนุ่มเบียร์ เถ้าแก่สั่งลุย เก็บงานคนเดียวเสียวๆเหงาๆหนุ่มเบียร์ ใกล้ถึงเป้าหมายแล้ว นี่กอไผ่กอนี่เป้าหมาย เฒ่าแก่มอบหมายให้ เพราะว่า เฒ่าแก่ให้ป๋าตะวัน เอาปุงกีไปเชื่อมปุงกีฉีก ทั้งของป๋าตะวันทั้งของ ป๋าเจาะ ก็เลยบัญชาการให้หนุ่มเบียร์ มาทำภารกิจนี่ ปกติเพิ่นสิคู่กันสองคนเพิ่นฝั่งนี้สิเป็นหนุ่มเบียร์ฝั่งนั้นเป็นป๋าตะวัน ตอนป๋าตะวันออกไปนี่งานก็สิอยู่ซื่อนี่แหละหนุ่มเบียร์ก็เลยเก็บมาให้แล้วหนุ่มเบียร์ก็ต้องกลับฝั่งมาเพื่อมาเฮ็ด ฝั่งของเจ้าของ ส่วนป๋าจ้อกับ พี่ตุมตามก็จากข้างข้างหน้ากอไผ่ไปคือคนละฝั่งเหมือนกันแต่เขาเสร็จแล้ว เพราะฉะนั้นหนุ่มเบียร์ก็ต้องรับผิดชอบหน้าที่มอบหมายที่เฒ่าแก่สั่งไว้ เพราะว่าถ้าเสร็จจากตรงนี้คือเราก็ไปเริ่มหน้างานใหม่อยู่ฝั่งตรงข้ามกันใกล้ๆ ของคนละสาย เราก็เลยมาเป็นกำลังใจให้หนุ่มเบียร์ ว่าเขาจะไปยังไงต่อ <laughs> พ่อใหญ่เอ้ยเขาบ่เฮ็ดหยังดอกพ่อใหญ่กลับบ้านได้แล้วมันมืดมันค่ำ <laughs> พ่อใหญ่นี่เลามาเฝ้าเบิดมื้อเบิดเว็น เลาย้านหนุ่มเบียร์พังทลาย แนวกั้นน้ำเลา ไปโบกเขาอีกแล้วพ่อใหญ่ เป็นตาเขาหนหวยได้ ถนนเส้นนี้ เป็นถนนที่เขาทำขึ้น <laughs> เพื่อสิข้ามมาพี่น้องแต่ว่าเบิ่งสภาพหมู่เจ้าว่าหนุ่มเบียร์สิรอดบ่ ต้องข้ามมาฝั่งนี้ ใจเย็นๆนะหนุ่มเบียร์เอ้ย หวาดเสียว หวาดเสียว แต่ไม้เยอะอยู่